โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ อ่ะ รอบนี้ผมจะพยายามเล่นเจ้า Vanguard Soldier ให้ดูแล้วกันทุกคน แล้วก็ ผมไปลองมาละ ต่อให้รอบไหนมันมี wound ถ้าเกิดผมมี wound immune มันก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหา นะฮะ ถ้าผมเอา wound immune ได้ level max นะทุกคนนะ เพราะว่าค่า wound จะลดลงประมาณ 49% ประมาณนั้นนะ ซึ่ง ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ อยากเล่นด้วยไม่ใช่อะไรมันเก่งนะทุกคนนะเนี่ยเจ้าเนี่ยผมได้ที่ 1 2 3 ครั้งแล้วนะ มันติดแค่ว่าผมยังใจไม่ถึงในรอบที่มี wound แต่ว่าตอนนี้ผมจะ challenge ตัวเองแล้วกัน ซึ่งรอบนี้ไม่มี shield ฉะนั้นเจ้า Vanguard Soldier ก็จะไม่มี โอเค เอาอะไรดีStingy Lord นะฮะ Stingy Lord สายหลบ หลบติด cri แล้วก็หลบ ulti โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะ หลบแล้วก็เดี๋ยวจะ jam healing โอเคมาเดี๋ยวผมจะเอาหลบเป็นตัวตั้งเลยก็แล้วกันนะ แล้วก็ไอ้นี่ก็คือจะได้เงินเพิ่มถูกปะ เอามาครับผม แล้วก็2รอบแรกผมจะไม่ซื้อของอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าผมต้องการเงินนะ จะเก็บเงินให้ได้ต่ำสุด 1,000 แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆบิ้วของไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งใจจะเล่นสายหลบนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปลงไปเป็นสาย ulti ก็แล้วกันนะ โอเค Natural Healing เป็น skill ที่ดีมากๆสำหรับต้นเกม ฉะนั้นยังไงผมก็จะเอานะ โอเค แล้วก็รอครับผม ตรงนี้ก็ดี แต่ว่าขอเป็นรอบที่ 4 ก็แล้วกันเนาะ เอาให้เงินมันขึ้นเกิน 1,000 เจ้า talent ของมันจะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะ จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 50 บาท ง่ายๆก็คือ จากปกติผมเก็บดอกเบี้ยได้สูงสุดในเกมก็คือ 50 ถูกป่ะ ซึ่ง 50 ตรงนี้ ถ้า โอ้โห ดอช ถ้าเกินไปเป็น 600 มันก็จะได้สูงสุดแค่ที่ 50 เท่านั้นแหละนะฮะ ซึ่ง <coughs> เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิด ระเบิดมา ไอ้บ้าเอ้ย ยอมโดน เอา โอเค ผมจะยอมโดนระเบิดนะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย 2 damage 2 damage แล้วก็เงิน เจ้า Mystic Mage ก็จะได้ไป 120 บาท โอเค ไม่เป็นไรนะ ถือว่าผมซวยก็แล้วกันนะ เรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ย เริ่มต้นก็เจอเจ้า Mystic Mage ซึ่งเป็นตัวที่เก่งต้นเกมมากๆนะฮะ ดอกที่ 2 ก็โดนระเบิด โอเค เป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงๆนะสำหรับผมตอนนี้ แล้วก็ ulti ผมเมื่อกี้ miss รอบนี้ก็ยัง miss โอเค very good นะฮะ very good โอเค โอ้โห เริ่มต้นได้ดีจริงๆนะฮะ โอเค ชนะแล้วเว้ย อย่างน้อยๆจะได้ save เลือดสัก1 damage โอเค แล้วก็เงิน 1,000 ผมก็จะไม่ซื้อของนะฮะ ผมจะเก็บตังไว้เพื่อที่จะเอาเจ้า Talent Effect ทีละ 50 50 50 นะฮะ ตรงนี้ 40 ตรงนี้ 50 ผมจะได้ตังค์ทีละประมาณ 90 บาท แล้วก็ตรงนี้จะได้ที่3 300 แล้วก็ดอกเบี้ย 90 300 ชนะหรือแพ้ก็บวกลบอีกเล็กน้อย ผมก็จะได้ตังค์ทีละประมาณเกือบเกือบ 500 นะ ถึงปะก็ถ้าเกิดชนะก็น่าจะใกล้ๆถึงละมั้งนะ โอเค ไม่ miss ไว้รอบนี้ ค่า dodge ของเจ้าตัวนี้มัน 13 มันยังน้อยเกินไป ถ้าเกิดออก ulti โดนผมชนะ โอเค ติด cri ซะด้วย ใช้ได้นะ ตรงนี้จะเอาเป็น persistent dodge แล้วก็เอา cri ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เอา cri ครับผม ส่วนนี้ cri boost ต้องการอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นพวก เอา random ครั้งหนึ่ง โอเค ได้ haste healing ตรงนี้มาใช่ป่ะ จะไปสาย ulti จ๋าๆเลยก็น่าจะไม่ work นะ เจอคุณ Exceed ยังไง ไอ้นี่ถ้าเกิดออก ulti ทีนึงแล้วผมติด cri ผมก็จะชนะเลยนะ ซึ่งผมน่าจะมีโอกาสออก ulti ประมาณ 2 ครั้งนะ โอเค อีกครั้งหนึ่งมาเบาๆไอ้บ้าเอ้ย โคตรแรงโอเค good ก็ไม่ได้หวังว่าจะชนะนะ เพียงแต่ว่าหวังจะ save เลือดครับผม เอาถ้วยแวมไพร์ แล้วก็ถ้วยแวมไพร์ตรงนี้ผมจะเอาสาย cri นะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมดผมจะไป ulti cri มันต้อง ulti แล้วก็ cri อะไรพวกนี้เนาะ มันถึงจะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น Dodge Boost นะฮะ ไอ้นี่ผมบอกตรงๆว่าผมเล่นโคตรอันตรายเลยนะทุกคน เพราะว่าผมจะต้องเหลือตังค์ไว้อย่างน้อยๆ 1,000 จะได้มี Damage นะ นั่นก็หมายถึง คือกูไม่ได้ซื้อ skill 10 skill นั่นเองนะ เจอระเบิดด้วยไอ้บ้าเอ้ย สาย Attack สาย Base Attack อ่ะโอเค ulti ติด cri ก็จบแล้ว ulti ติด cri ทีนึงจบเลย เออ ulti dodge ไอ้เหี้ยมือหงุดหงิด ulti ติด dodge โอเคมา เออ dodge ไอ้เหี้ยมือ ไอ้เหี้ยหงุดหงิด มันโกงผม รอบนี้มันชักจะยังไงยังไงแล้วทุกคนว่าไหมไอ้นี่จะเป็นระเบิดของอะไรนะ ระเบิดของ Rex นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่มี Rex เลย ulti มา Magic cri ไม่ต้องนะ โอเค Fury 1อัน cri 1อัน Fury โอเค แล้วก็เก็บเงินครับผม อันนี้เริ่มต้นจะมีโอกาสติด cri 8 เพิ่มขึ้นมา8 Damage น่าสนใจนะฮะ เพราะว่ายังไงผมก็อยากจะไปใน Intensive นะฮะ ถ้าเกิดเจ้า Intensive ออกไปแล้วก็ติด cri มันก็โอเคนะ โอเค เพราะว่ารอบนี้มันมี cri ไงทุกคน Dodge เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะไอวีเอ้ย Dodge นะ ถ้วยแวมไพร์แล้วเงินก็ต้องเหลือไว้ปกติถ้าเกิดมีถ้วยแวมไพร์เพื่อนๆจะไม่เหลือตังค์เลยถูกป่ะ อ้าว Wartime Rampage นะ แล้วก็ตรงนี้ ulti ครับผม ตรงนี้ก็เอาเป็น เอา Haste Crit อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะยอมลดเงินไป101นะ เพื่อที่จะเอา Wartime Rampage นั่นเองนะ อ่ะ เอามา Dodge Boost อยากได้มาก แต่ว่าต้องขอเป็นรอบหน้าแล้วล่ะนะฮะ เจอเจ้า DY Warrior นะฮะ ซึ่งผมออก ulti ทีนึงผมชนะ ถ้าผมติด cri มา โดนมาล่ะ เออ ไม่ติดเรียบร้อยไส้ไหล Damage 6 เรียบร้อย Relic ชิ้นที่ 3 ของผมแน่นอนนะ ต้องเป็นที่เติมเลือดเท่านั้น Goblin Grinder ก็ได้นะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นการเติมเลือดนะ Dodge Boost แล้วก็เอา Cri Boost Cri Wound นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Cri Charge ครับผม ตรงนี้ผมต้องการเอาเป็น Ultimate นั่นแหละ โอเค แล้วก็ Ultimate อีก โอเค อันนี้จะได้เข้าสู่สถานะ Rage Energy ก็อาจจะรีไวขึ้นเล็กน้อย อันนี้ค่า cri จะเพิ่มขึ้น เอา Healing Rage แล้วกันนะ เจอเจ้า Mystic Mage ยังไงผมขอออก ulti แล้วก็ติด cri หน่อยนะ โอเค เออ ไม่ติด cri เรียบร้อย ผมว่าผมแพ้ว่ะ ติด cri โอเค กูด โอเค โอเค ได้อยู่นะฮะ ค่า cri 30 โอกาสติด cri ก็ 1 ใน 3 ก็อาจจะไม่เยอะ แต่มันก็ไม่น้อยนะฮะ มาHealing Rage แล้วก็ Dodge Boost ครับผม ตรงนี้เอาเป็นสาย ulti นะฮะ ทุกๆครั้งที่ทำ damage ได้ ก็จะมีการ recharge energy ไม่เอานะ เพราะว่ามันไม่เข้ากับตัวผมนะ ตัวผมนี่ต้องเล่นไอ้นั่น ต้องเอา energy regen ที่ว่าออก ulti ไปแล้ว แล้วก็ปล่อยได้ออก แล้วก็ energy จะรีไวขึ้นพวกนี้นะ เพราะว่าการชาร์จ damage เพื่อนๆเห็น damage ที่ผมทำป่ะ เนี่ย 2 อันเห็นป่ะ มันน้อยนะ มันน้อยเกินไปทุกคน ฉะนั้นมันจะใช้ความสามารถของการ recharge energy ได้ไม่ค่อยดีนะฮะ ต้องเอา Goblin Grinder ให้ได้นะฮะ Tarot Card Effect ยังไงมา โอเค ไอ้นี่จะดูดเลือดเลย จริงๆผมเอาเจ้านี่ก็ได้นะ เอาแล้วว่ะ เอาไงเดีย โอเค เอา Scarlet Hood นะฮะ ทุกครั้งที่ชนะ หลังจากที่แพ้ ก็จะได้การเติมเลือดนะฮะ เอา cri ตรงนี้มา Healing Rex ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ Cri Haste เอา Haste Dodge เอา cri ก่อน โอเค แล้วก็ออก Regen แล้วก็ Haste Dodge แล้วก็ Dodge Boost โอเค แล้วผมจะต้องแกล้งแพ้ไหมวะเนี่ย ถ้าเกิดแพ้แล้ว Damage มันเกินที่ผมลดผมก็พังอยู่ดีนะ บ้าเฮ้ย โอเคมา อาจจะไม่ได้ใช้ Scarlet Hood เลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องเหลือตังค์ไว้ด้วย ไม่งั้นผมจะไม่มี Damage จาก ulti นะฮะ โอเค เอาเรียบร้อย เจ้า Archangel แตกไปแล้ว1ตัว โอเค Dodge Share 1 อัน แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Crit Defense นะฮะ แล้วก็เอา Ulti Wound นะ Ultimate Control ครับผม แล้วก็ตรงนี้ Random 1 ครั้ง โอเค แน่ผมอยากได้เจ้านี่นะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันดีไหม รอบหน้าค่อยว่ากันดีไหม ไม่เอา เอาเลยนะ โอ้ คุณพี่ Archangel คนนี้เลือด 27 โอเค เขาเฉลยแล้วว่าทำไมเลือดเขายังเหลือเยอะ เขากินเลือดมา 12 นะฮะ เรียบร้อย ผมชนะครับผม Damage 6 เหลือ 21 แล้วก็จะโดนกินไปทีละ 1-2 Damage โอเค เสียเลือด 2 โอเค ตรงนี้เอาเป็น Agility Shaker 1 อันนะ เพื่อที่จะป้องกันการหลบของเขานะ Life Steal Damage Dodge Boost Level Max โอเค good อันนี้ครีเพิ่ม Haste ไอ้นี่จะได้ Holy Explosion ไอ้นี่ดีอ่ะ Holy Explosion จัดมา แล้วก็เดี๋ยวรอครับผม ตอนนี้ ulti ของผมค่อนข้างจะเบานะ แต่ถ้าเกิดออกแล้วติด cri ก็น่าจะเกิน 700-800 นะฮะ ซึ่งแค่นั้นมันก็พอแล้ว มาดูกันทุกคนมา โอเค ไม่ติด cri แต่ไม่เป็นไรครับผมเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งท่าน ทำไมมีแต่คนเล่นเกมไววะทุกคน รอบนี้มันอะไรกันวะเนี่ย นี่คือ ผมรู้สึกแปลกๆนะ มันมีแต่คนเล่นเกมไวอะนะฮะ random ไปหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค แล้วก็เอาเป็น Fury Dodge แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Crit Share ครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมคิดว่าผมน่าจะเอา Haste Ultimate ตรงนี้นะ อันนี้Re Energy ไวขึ้นถ้าเกิดติด cri ถูกปะเจอเจ้าทาทุยคาวบอยไม่ทาซานบ้าเลยนะ โอเค ถ้าเกิดติด cri ผมก็จะมี damage มา cri หน่อย ไม่เรียบร้อย แตกเรียบร้อย โดน damage ไปทั้งหมด 6 เหลือ 3 เดี๋ยวมันก็จะกินเลือดไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดผมชนะ ผมจะได้ฮิวเลือดมา 6 นะฮะ จะรอดหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะฮะHaste Ultimate แล้วก็ Dodge Boost Level Max จัดมา ตอนนี้ค่า Dodge ของผมอยู่ที่ 53 ถือว่าโอเคเลยล่ะ Random 1 ครั้งนะ แล้วก็ cri อีกครั้งหนึ่ง Good Cri Boost จัดมา Dodge อีกอันหนึ่งCharge Dodge แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Ultimate นะฮะ โอเค แล้วก็รอทุกคนแพ้ก็คือแพ้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดผมชนะผมจะฮิวเลือดมา 6 นะฮะ โอเค เจอเจ้าคาฟัฟเฟิลยังไง โอเค มาผมค่า dodge 53 ผมต้องชนะแล้วล่ะทุกคน เพราะว่า dodge ของกู dodge ทองเว้ย แบบนี้ โอเค 2,560 ถือว่าใช้ได้นะฮะ ผมกำลังจะเจอพวก Mystic Mage หรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้า DY Warrior ใช่ไหม <laughs> มาไม่กลัวแล้วนะฮะ Healing Break แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Charge Dodge แล้วก็ Fury Dodge แล้วก็ตรงนี้ขอเป็นMagic Dodge 1 อัน โอเค จบ ผมฮิวมา 6 เมื่อกี้น่าจะลดเลือดไป 2 นะฮะ ได้ HP ครีมาก็ถือว่าโอเคนะฮะ มา แต่ว่าผมทำใจไว้เสมอนะ ถ้าผมแพ้ครั้งหนึ่งก็คือจบนะฮะ มา เจอเจ้า Archangel โอเค ยังไงน้อง ถ้าเขาแพ้เขาก็แตก แต่ถ้าผมแพ้ผมจะเหลือเลือดอีกหนึ่งว่ะ เรียบร้อย 2,769 เอาแล้วว่ะทุกคน หมายถึงคนอื่นเนี่ย งานหยาบแล้ว แต่ชีวิตของผมก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายนะ แพ้ครั้งหนึ่งก็คือจบนะ แต่ไม่กลัวครับผม stun ultimate จัดมา แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น healing ฮะ ตรงนี้ขอเป็น random 1ครั้ง แล้วก็ ultimate wound จัดมา โอเค ถ้าเกิดผมติด crit damage ของผมจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 นั่นก็หมายถึงง่ายๆ ทุกครั้งที่ผมติด crit ผมชนะเลย นะคือต่อให้คุณมี Healing Array ก็ฟื้นคืนไม่ทันนะ โอเค เจอเจ้า Mystic Mage ทุกคนผมน่าจะสู้ได้นะ โอเค เลือดเขาเหลือ 1,300 ผมออก ulti ครั้งหนึ่งผมชนะเลย เรียบร้อย ไม่โดน หลบได้ เขาหลบได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย จะบ้าวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย หลบได้กี่ทีวะ ไอ้ฮาน มันหลบได้ทุกดอกเลยเปล่า โอ้ เหลือกัน2หน่ออ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะชนะนะฮะ แม่งดวงดี ดวงล้วนๆ แม่เมย โทษทีที่พูดคำหยาบนะ คือมันผมออก ulti ไปตั้ง4ครั้งอ่ะ บ้าจริง ไม่โดนเลย ค่าหลบหลีกของเขาอ่ะ 24 25 เองใช่ไหมที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ 27 อ่ะ แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ บ้าเอ้ย โอเค Mystic Mage ดวงของคุณน่าจะหมดตอนนี้แหละนะ เมื่อกี้เขาแค่ฟลุกชนะผมนะ ฉะนั้นเขาคงไม่มีทางฟลุกชนะคนอื่นอีกแล้ว เห็นไหมฮะ ปะโถเอ้ย โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้จริงๆผมสมควรจะชนะนะ บ้าจริงๆนะ โอเค อ่ะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้นะฮะ เจ้า Stingy Lord ของผมได้เงินไปเท่าไหร่วะ 600 นิดๆนะ แล้วก็เจ้านี่ก็ได้มา 500 นิดๆ ไอ้นี่ก็เอามาแปลง ไอ้นี่ได้ใช้ 1 ครั้งนะฮะ แล้วก็ skill สายทองเต็มไวมาก แล้วก็มี dodge ทองด้วยนะ